ค่ำคืนนี้ส่งเสียงดังๆให้กับมิตรภาพที่สวยงามของทุกๆคน แล้วก็บนเวทีทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณน้องเบิ้ล ปทุมราชด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ไปหากินเหล้าเขาไปเสีย
จนกว่าจะพบกันใหม่ เจ้าภาพร้องส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว เกิดเป็นคนอีสาน เลือดกับคนอีสาน ละมีบุญละมีงานก็ต้องมี มีลาบ มีก้อย มีจุซอยจัง ยังจงยังจำวิถีบ้านเรา เสียงพิณหาว เสียงแคนยาว ยาวเจ้ายาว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  โอฮะโอละนอ โอโอโอละนอ โอฮะโอโอโอ ยังเป็นบ่าวไทบ้าน ยังเป็นสาวไทบ้าน ยังเป็นบ่าวไทบ้าน บ่ลืมเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ ยังเป็นบ่าวไทบ้าน โอโอโอละนอ โอฮะโอ ใหม่ พัชรี หีเตีย